ครับวันนี้เราก็อยู่ที่ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อฉันแบ่งปันความสุข อำเภอคำม่วงครับบริเวณหลังบ้านพักท่านนายอำเภอ ครับพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ2ไร่นะครับมีกิจกรรมภายในก็หลายอย่างครับกิจกรรมเป็นกิจกรรมเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ กิจกรรมการ เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงไก่บ้านการทำเห็ดครับทำสมุนไพรและทำปุ๋ยเยอะแยะมากมายครับของส่วนราชการซึ่งทางอำเภอท่านได้ดีไซน์งานออกให้ส่วนราชการรับผิดชอบแต่ละส่วนนะครับในส่วนของพัฒนาชุมชนเราก็ดูเรื่องของโคกหนองนาครับก็จะมีของไส้ไก่มีการเลี้ยงปลาแล้วก็มีการปลูกผัก เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่อำเภอคำม่วงเราร่วมด้วยช่วยกันทางส่วนราชการได้ทำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อมุ่งหวังตั้งใจที่เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องที่สนใจมาได้ศึกษาเรียนรู้นะครับและสำคัญที่สุดครับ ผลผลิตตรงนี้นะครับเราไม่ได้เอาไปไหนนะครับเราแบ่งปันให้พี่น้องให้ได้กินนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ได้ปันความรู้นะครับใครอยากมาศึกษาเรียนรู้ก็เรียนเชิญที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อฉันแบ่งปันความสุขของอำเภอคำม่วงครับ